สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูเหน่งอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันเป็นวันอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นวันศุกร์แล้วนะคะ วันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะคะ วันศุกร์ที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็กำลังจะหมดไปอีกหนึ่งอาทิตย์นะคะสำหรับปีใหม่นี้นะคะอ่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนรู้กันในเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องเล่นอย่างไรให้ปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าการเล่นเครื่องเล่นสนามแบบไหนนะคะ ไม่ถูกต้องและไม่ปลอดภัย และควรที่จะเล่นแบบไหนนะคะ วันนี้ครูเหน่งก็มีภาพตัวอย่างนะคะ การเล่นสไลเดอร์แบบต่างๆนะคะอ่ะเด็กๆลองดูสิคะว่าเด็กๆแต่ละคนเขาเล่นสไลเดอร์กันแบบไหนบ้างเอ่ยดูสิภาพแรกนะคะ ภาพนี้เป็นยังไงคะ เพื่อนสไลเดอร์ลงมายังไม่ทันถึงข้างล่างเลยใช่ไหมคะ เด็กผู้หญิงคนนี้ก็สไลเดอร์ตามลงมาอีก แบบนี้ถูกต้องไหมคะ ปลอดภัยไหมเอ่ย อ้าวไม่ปลอดภัยใช่ไหมคะ ไม่ควรทำเลยนะคะเด็กๆ เวลาเล่นสไลเดอร์นะคะ เด็กๆจะต้องรอให้เพื่อนนะคะสไลเดอร์ลงมาถึงข้างล่างและลุกออกจากกระดานก่อนนะคะ แล้วเด็กๆถึงค่อยสไลเดอร์ลงตามลงมานะคะอ่ะภาพที่สองนะคะ สไลเดอร์แบบนี้ถูกต้องไหมเอ่ย อ่าเอาหัวลงมาก่อนเลยแทนที่จะเอาขาและก้นสไลด์ลงมานะคะ แบบนี้ควรไหมเอ่ย อ่าแบบนี้ก็ไม่ถูกต้องและไม่ปลอดภัยเช่นเดียวกันนะคะ อาจจะทำให้เด็กได้รับอันตรายเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ต่อไปภาพที่สามภาพนี้เป็นยังไงคะ อ่าแบบนี้เป็นยังไงคะปลอดภัยใช่ไหมคะ คือให้เพื่อนสไลด์ลงมาก่อนใช่ไหมคะ แล้วเด็กถึงค่อยขึ้นตามมาใช่ไหมคะ อ่าสไลเดอร์แบบนี้นะคะ เล่นแบบนี้ถึงจะทำไมคะ ปลอดภัยนะคะ ไม่ได้รับอันตรายเนาะ เวลาเด็กๆเล่นก็อย่าลืมนะคะ ดูด้วยว่าเพื่อนสไลเดอร์ลงมาถึงพื้นหรือยัง ถึงข้างล่างหรือยัง และลุกออกไปหรือยังนะคะ และเวลาที่เด็กๆเล่นนะคะ ก็ควรที่จะใช้ก้นนะคะ สไลด์ลงมาโดยเอาขาลงมาก่อนนะคะ ไม่ใช่เอาหน้าหรือคว่ำตัวลงมาแบบนี้นะคะ แบบนี้ไม่ปลอดภัยนะคะ อ่าต่อไปนะคะ เป็นการเล่นอะไรคะเนี่ย อ่าเป็นการเล่นชิงช้าใช่ไหมคะ ควรเล่นแบบไหนคะเด็กๆ ชิงช้าหนึ่งอันนั่งได้กี่คนคะ อ่าชิงช้าหนึ่งอันนั่งได้หนึ่งคนนะคะไปนั่งสองคนได้ไหม อ่าไม่ได้นะคะถึงแม้ว่าเด็กๆอาจจะตัวเล็กแล้วสามารถนั่งสองคนได้ก็ไม่ควรนะคะเพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายใช่ไหมคะนั่งเบียดกันแล้วตกจากชิงช้าได้นะคะแล้วเวลาเล่นชิงช้าควรไกวแบบไหนคะ ไกวแบบเร็วๆเลยไหมแบบนี้ไหมคะ อ่าไม่ควรใช่ไหมคะแบบนี้ไม่ควรนะไกวชิงช้าเร็วๆหรือให้เพื่อนช่วยผลักใช่ไหมคะแบบนี้ไม่ควรนะคะเวลาไกวชิงช้าควรไกวเบาๆในความเร็วที่พอเหมาะพอประมาณไม่เร็วจนเกินไปนะคะอาจจะทำให้เด็กๆได้รับอุบัติเหตุได้อาจจะเป็นตัวเด็กๆเองหรืออาจจะเป็นเพื่อนๆที่เดินผ่านวิ่งผ่านนะคะแล้วก็ชนเข้ากับเราได้นะคะแบบนี้ไม่ควรนะคะ แล้วแบบนี้ล่ะคะ ยืนบนชิงช้าควรไหมคะชิงช้าเขาให้ทำไมคะนั่งหรือยืนเอ่ย อ่าจะต้องนั่งเล่นนะคะไม่ควรยืนนะคะนั่งเล่นให้เรียบร้อยและใช้มือสองข้างทำไมคะจับเชือกด้านข้างไว้ด้วยนะคะนะคะวิธีการเล่นชิงช้าที่ถูกต้องคือต้องทำไมคะ นั่งเล่นนะคะไม่ขึ้นไปยืนนะคะแล้วก็ไกวชิงช้าในความเร็วที่พอเหมาะนะคะไม่เร็วจนเกินไปไม่แรงจนเกินไปนะคะถึงจะปลอดภัยนะคะเด็กๆอ่าต่อไปนะคะการเล่นเครื่องเล่นต่อไปคืออะไรคะอันนี้ อ่าเขาเรียกว่ากระดานหกนะคะเวลาเล่นเราควรเล่นแบบไหนคะเวลานั่ง นั่งค่อมใช่ไหมคะแล้วยกขาขึ้นมาแบบนี้ไหมเอ่ย อ่าไม่ยกขาขึ้นมาเหยียบแบบนี้นะคะขาต้องทำไมคะ อ่าห้อยลงแบบนี้และสองมือทำไมเอ่ยสองมือจับตรงที่จับนะคะอ่านั่งแบบนี้นะเห็นไหมคะเอาขาลงสองมือจับตรงที่เขาทำไว้ให้จับควรปล่อยมือแบบนี้ไหมคะ ไม่ควรใช่ไหมคะเวลาเล่นกระดานหกนะคะต้องนั่งคล่อมนะคะไม่ยกขาขึ้นหรือนั่งไขว้ไปทางใดทางหนึ่งและไม่ควรปล่อยมือนะคะ อ่าไม่งั้นก็จะทำให้เด็กๆนะคะได้รับอันตรายหรือพลัดตกลงลงมาจากกระดานหกได้นะคะ อ่าเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเล่นอย่างไรให้ปลอดภัยแล้วใช่ไหมคะ ฉะนั้นแล้วเด็กๆอย่าลืมนำไปปฏิบัติกันด้วยนะคะ เวลาที่เด็กไปเล่นเครื่องเล่นสนามนะคะ ไม่ว่าจะเล่นที่โรงเรียน หรือไปเล่นที่สนามเด็กเล่นแถวบ้านใช่ไหมคะ หรืออาจจะเป็นสนามเด็กเล่นในห้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ที่เป็นเหมือนสวนสนุกอย่างนี้ เวลาเล่นก็ควรเล่นให้ถูกวิธีให้ถูกต้องนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเด็กๆเองและเพื่อนๆที่เล่นอยู่รอบๆตัวเด็กๆนะคะอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดนะคะ ในเล่มพัฒนาภาษาไทยหกนะคะ อยู่ที่หน้าสี่สิบสองค่ะเด็กๆอ่า หน้าสี่สิบสองนะคะ มีเลขสี่กับเลขสอง เด็กๆเปิดมาเลย แบบฝึกหัดเล่มนี้ของเราใกล้จะจบแล้วนะคะ เหลืออีกแค่ไม่กี่หน้าใช่ไหมคะ อ่ะ สำหรับแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ ระบายสีภาพเด็กที่เล่นได้อย่างปลอดภัย อ่ะ เราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วใช่ไหมคะว่าเล่นเครื่องเล่นแบบไหนถึงจะปลอดภัยใช่ไหมคะ เด็กๆก็ลองดูอย่างภาพแรกใช่ไหมคะ การเล่นชิงช้า เราควรเล่นแบบไหนคะ ไกวแรงๆไหม อ่า ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ต้องทำไมคะ นั่งหนึ่งอันต่อหนึ่งคน และทำไมคะ ไกวเบาๆ ไกวในความแรงที่พอเหมาะใช่ไหมคะ อ่ะ เด็กๆก็ระบายระบายสีแบบนี้เลยนะคะ เวลาเด็กๆระบายสี ระบายให้สวยงามนะคะ อ่า แยกสีให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ใช่ระบายสีเดียวทั้งภาพแบบของครูเหน่งนะคะ อันนี้ครูเหน่งเพียงแค่ยกตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ ต่อไป ภาพที่สองเป็นการเล่นกระดานลื่นนะคะ แล้วก็ภาพที่สามคือการเล่นกระดานหกเด็กๆลองดูนะคะว่าควรเล่นแบบไหนให้ปลอดภัยนะคะ ให้ถูกต้องนะคะ ะ เมื่อเด็กทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมทำไมคะ เขียนชื่อนามสกุลของตัวเองให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับเด็กๆนะคะที่ทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้หยิบใบงานขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำใบงานกันต่อนะคะ เป็นใบงานของวันศุกร์นะคะที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สำหรับใบงานหน้านี้นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเติมพยัญชนะในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ โดยนะคะจะมีทั้งหมด เก้า ข้อนะคะ แต่ละข้อก็จะมีรูปภาพมาให้ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีคำอยู่ใต้ภาพ ซึ่งแต่ละคำทำไมคะ ดูสิ อ่า แต่ละคำพยัญชนะหายไปใช่ไหมคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ เติมพยัญชนะให้ถูกต้องอย่างเช่น ข้อแรก ข้อนี้เป็นภาพอะไรคะ อ่า ภาพยีราฟ เด็กๆลองดูสิคะคำว่ายีราฟ ตัวอะไรหายไปคะ ยอยักษ์เก่งมากค่ะ เด็กๆก็เติมยอยักษ์ลงไปแบบนี้นะคะ อ่ะ ดูอีกหนึ่งข้อค่ะ ภาพนี้ภาพอะไรคะ อ่า รถไฟนะคะ คำว่ารถไฟเด็กดูสิคะว่าตัวอะไรหายไปคะ อ่า รอเรือถูกต้องค่ะ เด็กก็เติมรอเรือลงไปนะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่างอีกหนึ่งข้อนะคะ ภาพอะไรเอ่ย ข้อสาม ภาพ แมงมุม ฉะนั้นแล้วพยัญชนะที่หายไปคือตัวอะไรคะ ดูสิ อ่า มอม้านะคะ เด็กๆก็เติมมอม้าลงไปแบบนี้นะคะ เหลืออีกหกข้อหกคำนะคะ เด็กๆลองเติมเองดูนะคะ ไม่ยากเลย เด็กๆสามารถทำเองได้ ทำได้ด้วยตนเองนะคะ และใครที่ทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลของตัวเองให้เรียบร้อยด้วยนะคะ แล้วก็เก็บเข้าที่นะคะ ค่ะเด็กๆ และสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้ทำไมคะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเล่นอย่างไรให้ปลอดภัยใช่ไหมคะ เด็กๆก็อย่าลืมนำไปปฏิบัตินำไปใช้ให้ถูกต้องกันด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้ครูเหน่งก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ